สวัสดีค่ะ วันนี้ชูและ Moc Design นะคะ จะพาทุกคนมาทดสอบค่ะ พื้นผิวที่บริษัทของเรานะคะ ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ ว่าแต่ละพื้นผิวเนี่ยจะทนต่อสภาวะการใช้งานต่างๆ อย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัสดุที่เราจะใช้ในการทดลองในวันนี้กันเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำก่อนเลยนะคะ ว่าวัสดุที่เราจะใช้ทำการทดลองมีอะไรกันบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะ หินแกรนิตค่ะ หินเทียมค่ะ หินอ่อนค่ะ และสุดท้ายค่ะ เมลามีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำของเหลวนะคะ ที่มีสถานะเป็นกรดกันบ้าง ของเหลวตัวแรกเลยนะคะ นี่คือกรดธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้หยดลงบนพื้นผิวและวัสดุกัน น้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ต่อด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ และ น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำการรอค่ะ เพื่อให้ของเหลวที่มีสถานะเป็นกรดนะคะ ได้กัดกร่อนนะคะ เหมือนแบบชอนไชพื้นผิวแล้วก็วัสดุของเราที่เราเตรียมมาทดสอบในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอผลแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยค่ะ สรุปผลของเรานะคะก็สรุปได้ว่าทุกพื้นผิวเลยนะคะ และก็ทุกวัสดุทุกตัวเนี่ยทนต่อการกัดกร่อนของของเหลวนะคะ ที่มีสถานะเป็นกรดที่เรานำมาใช้ได้อย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ แปลว่าทั้ง 4 พื้นผิวนะคะ ถือว่า ตอบโจทย์ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะใช้ความร้อนค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะจะต้องกังวลแน่นอนว่าอุ้ยวัสดุหรือว่าพื้นผิวต่างๆเนี่ยเวลามันโดนความร้อนนะคะ ของก้นแก้วเนี่ยเขาจะทิ้งรอยก้นแก้วเอาไว้หรือเปล่าค่ะ ติดตามกันได้เลย และก็ผ่านไปนะคะ 30 นาทีเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามายกก้นแก้วแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าผิวเมลามีนของเราเนี่ยจะทนต่อความร้อนจากแก้วเซรามิกได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ถอยหลังแล้วนะ ยังแบบมีความ อุ่นๆบ้าง 3 2 1 ค่ะ โอ้โห สรุปนะคะ ให้ดูทั้งมุมเฉียงด้วย ไม่สามารถทำลายพื้นผิวของเมลามีนของเราได้นั่นเองค่ะ เท่ากับว่าเมลามีนเนี่ยทนต่อกรดแล้วก็ความร้อนจากก้นแก้วอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไฟสดๆเนี่ย พ่นไปเลยค่ะ บนผิวของเมลามีน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง การทดสอบนี้นะคะ เราใช้ไฟจริงแล้วก็คนแสดงจริงค่ะ พร้อมนะคะ ไป้าย นี่ค่ะพ่นไปแบบนี้เลย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นสีแดงเหมือนกัน ซึ่งร้อนกว่าก้นแก้วเมื่อสักครู่นี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นการสัมผัสโดยตรงจากไฟสดๆนะคะ ลงไปบนผิวแบบนี้ค่ะ แล้วจะสังเกตได้เลยนะคะว่า เมลามีนของเราค่ะ ยังไม่เป็นอะไรไม่สะทกสะท้านแบบสะกิดมากนะคะ สรุปผลได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกัดกร่อนของกรดนะคะ หรือแม้กระทั่งก้นแก้วที่มีความร้อนสูงรวมไปถึงค่ะ ไฟสดๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถทำอะไรพื้นผิวของเมลามีนของเราได้ค่ะ ถือว่าการทดสอบนี้ค่ะ เมลามีนของเรา ได้ไปต่อค่ะ ไม่แนะนำนะคะ ให้เอาไปพ่นที่เครื่องครัวที่บ้านของคุณนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่การทดลองเท่านั้นเนาะเพื่อความปลอดภัยของทั้งเราแล้วก็บ้านของเรานั่นเองค่ะ สรุปผลนะคะก็คือว่าเมลามีนนะคะ พื้นผิวของเราเนี่ยสามารถทนต่อความร้อนได้จริงนั่นเองค่ะ